สวัสดีครับ FC พ่อใหญ่ท่าพาเลาะ FC ใหม่ FC เก่าเนาะครับพี่น้อง มื้อนี้ก็สิพาพี่น้อง FC มาเที่ยววัดถ้ำโสดาเด้อ จังหวัดร้อยเอ็ดครับพี่น้อง ช่วงนี้กำลังเดินทางเข้าไปเนาะครับพี่น้อง ไปเบิ่งกันครับ มื้อนี้เฮาว่าน้ำสิตกอยู่บ่ครับ แต่ว่าก็นักท่องเที่ยวก็คือสิบ่หลายดอกครับพี่น้อง เพราะว่ามื้อนี้เป็นวันพฤหัสเนาะครับพี่น้องเนาะ ไปเบิ่งไปชมนำกันครับ ว่าสิงามส่ำใดครับ วัดถ้ำโสดาครับ เพราะว่ามาช่วงนี้ก็สิเป็นช่วงหน้าเห็ด ก็สิเป็นเห็ดออกเนาะครับพี่น้อง ชมธรรมชาติข้างทางไฮ่นาตากล้าไปก่อนเด้อครับพี่น้อง ก่อนสิฮอดวัดถ้ำโสดาก็ยังอีกประมาณจัก 3 โลครับ ไปเบิ่งไปชมนำกันครับพี่น้อง
ป่าอ้อยเพิ่นก็ได้พี่น้อง นาตากล้าบ่มีดอก แต่ป่าอ้อยกับบักเขียบกับใบกระท่อม
ข้างทางก็สิเป็นไฮ่อ้อยเนาะครับพี่น้อง ถ้าเป็นก็สิเป็นต้นยางเนาะครับ โอ้ ใบกระท่อมเนาะ ใบคือกันเนาะครับ เบิ่งเขาเจ้าปลูกนะครับ
แมงไม้ครับ กินกันมันก็รักษาตัว แมงไม้กินมันสิบ่ดีตัว เดี๋ยว
เนาะครับ ช่วงนี้กำลังเดินทางขึ้นภูครับพี่น้อง ขึ้นภูมาจักคราวหนึ่งแล้วครับพี่น้อง เฮาก็สิใกล้ที่ฮอดแล้วครับ อีกประมาณจักบ่พอโลดอกครับ ประมาณ 600 เมตรครับพี่น้อง
เหลือ 8 ขีดบ่
ช่วงนี้กำลังเดินทางขึ้นมาภูเนาะครับ
บ่พอโล เหลือ 8 ขีดครับ
เนาะครับพี่น้อง นี่คือวิวธรรมชาติเด้อครับพี่น้อง วัดถ้ำโสดา อำเภอ จังหวัดร้อยเอ็ดครับ อำเภอโพนทองครับ อำเภอหนองพอกไหม มากับลุงฤทธิ์ครับ นี่คือ นี่ครับเด้อเจ้าลุงฤทธิ์เด้อ นี่โชเฟอร์ครับ ตัวนี้ก็สิเป็นเขื่อนครับ สันเขื่อน ทางลุ่มก็สิเป็นเขื่อนเด้อครับพี่น้อง มื้อนี้ได้มาเที่ยวอยู่วัดถ้ำโสดาครับ มื้อนี้พ่อใหญ่ท่าก็บ่ได้มาเด้อครับ เพิ่นติดธุระเกี่ยวหญ้าให้งัวอยู่บ้าน เพิ่นบ่ได้มานำมื้อนี้ นี่ก็มากับลุงฤทธิ์ครับ โชเฟอร์ใหม่ โชเฟอร์มือโปรครับ โชเฟอร์มือสำรองเจ้าของช่องเพิ่นบ่ได้มาครับ ไป เดี๋ยวเฮาสิไปเบิ่งน้ำตกถ้ำโสดานำกันครับพี่น้อง ไปเบิ่งไปชมเนาะครับพี่น้อง มีขุนเขาเด้อ งามครับ โอ้ สันเขื่อนอยู่ คนเด้อนั่งอยู่ต่อ เพิ่นหาปลาเด้อ โอ้ ครับพี่น้อง เนาะครับ ช่วงนี้กำลังเดินทางขึ้นไปเนาะครับพี่น้อง วัดถ้ำโสดาครับ
โอ้ ขี้หลีมืดบ่ ผางแดงคือลายคน
บ่
เป็นมัดเป็นมัดอยู่นะ นี่เฮ็ดมัดไว้เป็น
ต้นนั้นน่ะคือดิน
แม่น ช่วงนี้ก็ยังย่างขึ้นไปเนาะครับพี่น้อง ย่างขึ้นไปแล้วก็สิย่างลงไปน้ำตกอีกเลยพี่น้องเอ้ย เมื่อย แต่ว่าก็อยากมาเบิ่ง อยากให้พี่น้องมาเบิ่งมาเห็นนำกันเนาะครับ
อันนี้จะพูดแล้วยังไม่
ลูกแป้งซี่แล้วแม่นแล้วไปแล้วบ่ ไปทางอื่นแล้วมั้ง
แล้วเคยไปอยู่แป้งซี่นี่ก็คือว่า บ้านแสน
โอ้ มีคนมายังมีคนเนาะ โอ้โห เขาเบิ่งตกยามฝนอยู่เลยเนาะ ไปเลย
เออ
เหนียวเหนียวไปนั่งตรงนี้แม่ถ่ายรูปให้ ตรงนี้ โอ้
นะครับ ช่วงนี้กำลังเดินทางลงไปน้ำตกถ้ำโสดาเด้อครับพี่น้อง ทางลงก็จะเป็นแบบนี้แหละครับ เนาะครับ ทางลงก็สิเลิกเด้อครับพี่น้อง พวกนี้ ทางลงไปน้ำตกเนาะครับ หรือเป็นหน้าผา เสียงน้ำก็ตกจากจากจากอยู่ลุ่มเลยครับ นักท่องเที่ยวกับผู้เข้าผู้ออกผู้ลงผู้ขึ้นเนาะครับพี่น้องเนาะ ไปเบิ่งนะครับ ผู้ทางลงครับ ทางลงครับ
มันเป็นอรหันต์หมดเลยเนาะ โอ้ ได้นะ โอ้ กระโดดลงขึ้นนี่เนาะ มันบ่คาดกระโดดลงเลย มันบ่คาด
ทางลงก็จะเป็นแบบนี้เด้อครับ แต่ว่ามีบันไดเนาะครับพี่น้อง
จะไปนั่นจะขออยู่บ่ ไฮเฮ็ดหลายเลย ไฮเฮ็ดเนาะ คูณเนาะ ไฮเฮ็ดนะ ตำรวจได้ไหม ไฮนี่
นี่ครับ มื้อนี้ก็มาน้ำตกถ้ำโสดาครับพี่น้อง ไปเบิ่งไปชมนำกันครับ เลาะเข้าไปก็สิเป็นหน้าผา เป็น ลงไปเรื่อยๆ ครับ
นี่ก็ไฟ
มื้อนี้
เดียวกันกับผู้มองนะพาไปเนาะ
เบิ่งครับ ผู้น้ำตกเห็นแล้วครับพี่น้อง เห็นแล้วครับ น้ำตกครับ นี่คือบริเวณทางลงมาน้ำตกถ้ำโสดาเนาะครับ บ่ได้แล้ว
โอ้ ขออาบน้ำเลย อาบน้ำมนต์ โอ้ เขาจะเอา
เนาะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นหน้าผาเด้อครับพี่น้อง หน้าผาสูงครับ มึงผู้ครับพี่น้อง หน้าผาสูงครับ น้ำก็สิย้อยลงมานำหน้าผา ก็สิมีต้นมอดต้นเฟิร์นเนาะครับพี่น้อง สิงามเด้อครับ นะครับ หน้าน้ำตกก็สิเป็นแบบนี้ครับ งามครับพี่น้อง เฮาก็สิย่างลอดใต้ก้องหินไปครับพี่น้อง ลุงฤทธิ์ก็ได้ไปแล้วเนาะครับพี่น้อง มื้อนี้พ่อใหญ่ท่าเพิ่นก็บ่ได้มานำเด้อครับพี่น้อง น้ำตกธรรมชาติเด้อครับ ไปครับพี่น้องย่างลงไปเฮา น้ำก็สิย้อยมาทางหน้าผาพี่ครับ ครับ ไป เฮาก็สิย่างเลาะก้องถ้ำครับ สิเป็นหน้าหินสะเหิบออกเนาะครับพี่น้อง เฮาก็สิย่างไปนำฮอมหินครับ มันมีทางครับ เฮาก็สิไปน้ำตกใหญ่ บ่อนศาลา ไปไหว้พระเนาะครับพี่น้อง ไป ย่างไปเบิ่งไปชมนำกันครับ นักท่องเที่ยวก็สิมีผู้ออกผู้เข้า ผู้เข้าผู้ออกเนาะครับ น้ำก็สิย้อยลงมาเรื่อยๆ เนาะครับพี่น้อง นำหน้าผานี่ เพราะว่าช่วงนี้มันก็สิเป็นหน้าฝนเนาะครับพี่น้อง น้ำตกก็สิหลายเนาะครับพี่น้อง นี่ครับ น้ำย้อยลงมาครับ นำหน้าผาหินนี่ครับ ต้นสิเป็นต้นมอดต้นเฟิร์นเด้อครับพี่น้อง เบิ่งนำหน้าหินนี่ครับ มันเกิดขึ้นครับ
ฝนตก ฝนตก ฝนตกก็อยู่หม่องเก่าครับพี่น้อง แกนดิ มันสูงจัง มองไม่เห็น ตัวมันเล็ก
เนาะครับ คลิปนี้ก็ไว้เพียงส่ำนี้ครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้กับช่องพ่อใหญ่ท่าพาเลาะเด้อครับพี่น้อง เพื่อสิบ่พลาดคลิปข้างหน้าเนาะครับพี่น้อง คลิปหน้าพ้อกันใหม่ครับ คลิปนี้ไว้เพียงส่ำนี้ครับ สวัสดีครับ